สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอ้าวนะฮะ วันนี้คำถามนั่นก็คือว่ารับปันผลสูงดีไหมนะฮะแต่ก่อนที่จะตอบว่าจะรับดีไหมนะฮะผมต้องถามก่อนว่าคือมันต้องมองภาพไปในอนาคตด้วยว่ามันเป็นยังไงนะฮะถึงจะรับได้แต่ผมต้องถามอดีตก่อน
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับเราในไตรมาสสี่ขาดทุนสิบเจ็ดล้าน
อืม
มันมันมันเป็นยังไงฮะคุณทิม
ครับเอ่อส่วนมากก็มาจาก exchange rate เลยเนาะ
อืม
อ่าโดนค่าเงินถูกไหม
ส่วนมากมาจาก exchange ถ้าเป็น operation เราจะไม่ขาดทุนอยู่แล้วครับ
อืม
เราก็มีโอกาสหน่อยหนึ่งที่เป็นที่เอ่อ ตลาดตลาดจักรยานที่ยุโรปน่าจะน้อยเอ่อช้าลงหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมอืม คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ที่ ไอ้ที่ติดลบมันมาจากตัวของ exchange ก็คือค่าเงิน
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ซึ่งมันแข็งมันมันยังไงฮะมันแข็งค่าเร็วเกินไปในช่วงของไตรมาสสี่เหรอครับหรือยังไงครับ
เอ่อใช่ครับที่เอ่อของถ้าผมจำได้เนาะที่ภายในหนึ่งเดือนเนาะเขาต่างกันประมาณสี่บาทเลยเนาะจากสามสิบแปดบาทมาขึ้นมาไทยบาทจากสามสิบเจ็ดบาทกว่าๆ
อืม
ขึ้นมาถึงประมาณสามสิบสามบาทเลยครับ
ใช่อ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
อ่าอันนี้ภายในหนึ่งเดือนอันนี้ก็จากอ่ากระทบที่อยู่ใน คิว สี่ เลยครับ
โดนไปเยอะไหมค่าเงินโดนไปเยอะไหม
อืม
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เยอะมากเลยครับที่ตรงช่องนั้นช่องนั้นเราก็มีจากเอ่อเราก็มี เอ อาร์ จาก คิว สาม เยอะมากเลยที่ยังไม่ยังเป็น ยู เอส dollar เลยครับ
อ๋อ
อืม
อ่ามันก็เลยเจอเจอค่าเงินมานะฮะก็
ค่ะ
ส่งมอบไตรมาสสี่พอดีเพราะฉะนั้นก็เลยวูบลงมานะครับแต่โดย operation ในการดำเนินงานยังมีกำไรอยู่ใช่ไหมมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ครับ มีเลยครับ มีกำไรตลอดเลยครับ
อ่ะนะฮะ
อืม
ก็คือยังมีกำไรอยู่นะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคุณทิมช่วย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 ให้เห็นภาพหน่อยสิ
ครับ ตรงนี้เราก็เอ่อถ้าเป็นเอ่อ
กำไร จาก operation อ่ะ
จี พี เนาะ จี พี เราก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ อันนี้ส่วนมากเอ่อราคาเราปรับมาตาม roadmap แล้วครับแต่ว่าเอ่อเราก็มีกระทบจาก utility กับค่าไฟ
อืม
เอ่ออันนี้อันนี้กระทบประมาณ
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งก็ที่เรานี่เราเราก็เอ่อ ที่กรรมการเราก็ทุกคนรับทราบแล้วเราก็จะเร็วขึ้นที่เราจะสร้างโซลาร์แผงภายในปีน่าจะภายใน คิว สอง เราต้องมีตัดสินใจต้องได้สร้างสร้างเสร็จเราต้องเอามาเอ่อให้สร้างเลยครับน่าจะเรามีแผนประมาณสร้างเสร็จประมาณเดินประมาณภายใน คิว สี่ ต้องสร้างให้เสร็จเลยครับ
ครับ
เราจะได้ minimize ตรงนี้ที่กระทบจากค่าไฟนะอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าล้านต่อปีแต่ว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วเราก็จะได้ประหยัดประมาณประมาณยี่สิบห้าล้าน
ครับครับคำถามมันก็จะมีอย่างนี้คือถ้าเกิดเอาล่ะถ้าเรามองภาพว่าตรงนี้มันเป็นจุดต่ำสุด มันมันก็น่าสนใจแต่ที่ผมถามคุณทิมมันเป็นจุดต่ำสุดหรือยังอ่ะไตรมาสสี่
เอ่อไตรมาสสี่น่าจะใช่น่าจะต่ำสุดแล้วครับน่าจะต่ำสุดแล้วครับ คิว หนึ่ง เราก็เห็นเอ่อโอเออตรงนี้จะเป็นอย่างนี้เอ่อเราจะกระทบจากลูกค้าเจ้าเขาจะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดอยู่ในในโลกเลยเราก็เป็นใหญ่ที่สุดอยู่ในยุโรปเขาก็จะกระทบเยอะมาก อันนี้ก็เป็นลูกค้าเราเราก็จะกระทบจากเขาเลยแต่แต่เราก็จะมีขยายตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ คิว สอง เราเห็นผลแล้วเราก็จะมีขยายไปเราก็จะมี share capacity ไปให้ลูกค้าใหม่ก็เป็นจักรยานเหมือนกันเขาก็จะเป็นดังค่อยๆดังที่ยุโรปแต่ว่าที่เวลาเราต้องพัฒนาสินค้าใหม่เราต้องใช้ประมาณอย่างน้อยสุดต้องหกเดือนอ๋อเราก็ตั้งแต่ตั้งแต่กลางเดือนเราก็ดูแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆเอ่อพัฒนาสินค้าใหม่ให้ลูกค้าใหม่ด้วยตอนนี้มีออเดอร์มาจากลูกค้าใหม่แล้วแต่แต่เราตอนนี้ต้องอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราให้ผ่านตัวอย่างแล้วเสร็จแล้วออเดอร์เข้ามาเราก็จะได้เอ่อที่ gap ที่หายจากลูกค้า สุดอ่าสำคัญนั้นเราก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามา fulfill เลยครับ
ครับไอ้ลูกค้าสำคัญที่บอกลูกค้ารายใหญ่เนี่ยนะที่เขาตุนสต็อกไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเอ่อตรงนี้คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของยอดขายคุณดิม เยอะไหม
เอ่อสัดส่วนเนาะถ้าเป็นภาพรวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราครับแต่ว่าถ้าเป็นจักรยานอยู่ที่ประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อ่าฮะครับผมอ๋อก็คือก็คือแต่ภาพรวมคือ
ค่ะค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยมัน
ครับ
เราก็จะมีออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่เข้ามามันจะเข้ามาเมื่อไหร่อะฮะลูกค้ารายใหม่ที่คุณทิมบอกว่าสำเร็จแล้วแล้ว
ใช่ครับ
จะจะมีออเดอร์อยู่ขั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้
อันนี้นอกจากเขาจะถ้าลูกค้าใหม่มุกกล่องอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมี strategy partner up เอ่อเราจะขยายยอดขายของเขามาถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเลยครับ
อืม
อ๋อครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาพรวมเนาะแสดงว่าลูกค้าที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของเราเขาเขาจะรุ่นมาถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าอันนี้เราจะได้ความลดความเสี่ยงด้วยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้ารายใหญ่เอาเอาสรุปตรงนี้นะลูกค้ารายใหญ่ของเราตอนนี้เนี่ยที่เป็นสัดส่วนเอายอดขายรวมแล้วกันนะฮะ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้ลูกค้ารายใหม่เยอะเหมือนกันนะสัดส่วนขึ้นมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับ
โอ้โหครับครับครับ
เราก็ลูกค้าใหม่นี้เขาจะเป็นพรีเมียมเลยครับอันนี้ลูกค้ารายใหญ่ของเราส่วนมากถ้าเป็นจำนวนเยอะขนาดนั้นต้องเป็น entry level
อ่า
เราก็จะมีอ่าอันนี้เป็นที่พรีเมียมเข้ามาเลยครับ
ครับผมเป็นพรีเมียม
ครับเราก็จะขยายสิน
อันนี้เป็นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ฮะลูกค้าลูกค้าใหม่เนี่ย
ใช่ครับส่วนมากลูกค้าใหม่ที่สินค้าของเขาเราจะมีเป็นที่ new material ที่มาจากเขาเป็นเอ่ออันนี้กวาฟีนในเราพูดได้เลยเนาะอ๋อเราจะมีกวาฟีนเขาเข้ามาด้วยเราจะมีเอ่ออันนี้เป็นเอ่อ tubeless ready
ครับ
tubeless ready มุกกล่องเรายังไม่ค่อยมีตรงนี้เราก็มีบริษัทเมฆเข้ามาเขาก็ขยายเทคโนโลยีของเขาเราก็จะทั้งเอ่อปีนี้ที่ส่วนมากน่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น tubeless ready หมดเลยครับจะไม่ต้องใช้ยางในเลยครับเป็นยางนอกไม่ต้องใช้ยางในครับ
อ๋อเป็น tubeless ก็คือไม่ใช้ยางในโอ้อันนี้ก็
ครับ
มามามา margin ดีไหมราคาขายดีไหม
อันนี้
ขนาดไหน
margin จะสูงกว่าเลยครับ
อ่าฮะสูงกว่าพวกเอ่อ traditional traditional เยอะไหมพวกขายตามปกติเยอะไหมฮะ
ส่วนมากถ้า gross margin เราก็ตั้งอยู่ที่ประมาณถ้าเวลาเราเราเวลาเราเราให้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็น tubeless ready เราตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อครับผมอ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็จะจะตรงนี้จะเริ่มจะเริ่มเข้ามาเมื่อไหร่ฮะตอนนี้ขั้นสุดท้ายแล้ว ไตรมาสไหน
อะไรครับ
จะจะเริ่มเข้ามาลูกค้าใหม่เนี่ยออเดอร์จะส่งเข้ามารับรู้รายได้ไตรมาสไหนฮะ
อันนี้ เรา เราไทยมีมีเป็นเอ่อ new เอ่อ new sample ที่จะผ่านเขาแล้วตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกค่อยๆเขาจะค่อยๆเอ่อครบครบเอ่อตัวผ่านผ่าน คิว ซี ของเขาเลยครับ
ครับครับ
แล้วจะถึงเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเราจะได้เอ่อออเดอร์เข้ามาครบเลยครับ
โอเคนะฮะทีนี้ผมถามแล้วในฝั่งของลูกค้ารายใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะสัดส่วนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจะมีโอกาสในการที่ส่งออเดอร์เข้ามาแบบว่าเยอะๆตามปกติเนี่ยในเมื่อไหร่อย่างไรครับคุณคุณทิมประเมินภาพตรงนี้ไว้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับถ้าลูกค้ารายใหญ่เขาไม่ใช่ทิ้งเรานะเขาก็โดนเป็นปัญหาของเขาเขาสับสนของเรานะเขา
ค่ะ
เอ่อเขาเขามีนโยบายต้อง ทั้งหมดเลยที่จักรยานยางจักรยานนะ ทั้งหมดของเขาถ้าสับสนเขาซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากฮั้วฟงเลยครับอันนี้เป็นที่เรามีนโยบายบังคับเลยครับตรงนี้เขาก็ทำเป็นเป็นตรงนี้ปัญหามาจากเป็นที่ตลาดของเขาช้าลงเขามี
อืม
inventory ส่วนเกินที่เหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขารวม shortage ปี สองพันยี่สิบสอง เขาสั่งเยอะเกินเลยครับ
อ๋อ
อืม
อ่าอ่าอ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอฝั่งนั้นเขาเคลียร์ซึ่งซึ่งเขาเคลียร์สต็อกประมาณคาดเดากันหน่อยลองลองมาประเมินภาพกันหน่อยว่าน่าจะน่าจะเคลียร์สต็อกแล้วเริ่มกลับมาสั่งตามปกติได้เมื่อไหร่
ใช่ครับ
สักไตรมาสสองได้ไหมไตรมาสสามได้ไหมหรือยังไง
น่า น่าจะไตรมาสสามเลยครับแต่ว่าถ้าเขากลับมาไตรมาสสามเราก็จะไม่ได้เหมือนมุกกล่องให้เขาเต็มแล้วครับเราต้องเรามีขยาย capacity ให้ลูกค้าราย
รายอื่นแล้ว
เจ้าอื่นแล้วครับเพราะที่เราจะได้ diversify เลยเอ่อความเสี่ยงของเราเราจะได้
อ่าโอเค
diversify ครับ
ครับครับทีนี้เนี่ยเอาล่ะเราเราเรากำลังเดินหน้าขยายไปสู่รายอื่นซึ่งสำเร็จแล้วนะแล้วเป็นพรีเมียมด้วยมันมีโอกาสที่จะขยายไปรายอื่นๆอีกได้หรือเปล่าครับแล้วจะเป็นในในทางไหนไปทางพรีเมียม ไหมหรือว่าจะใช้เหมือนเดิมหรือยังไงนโยบาย
เอ่อคุณเหมือนเมื่อกี้แจ้งเลยเราส่วนมากตอนนี้ที่สินค้าใหม่ที่เราจะพัฒนาใหม่ถ้ามีเรามีลงทุนใหม่นะถ้าส่วนมากจะอยู่ที่ tubeless ready กับ foldable ที่ราคาขาย retail นะอันนี้จะประมาณหนึ่งเท่าแต่เปรียบเทียบกับมองเป็น rigid เปรียบที่ของเป็นธรรมดาเลยครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
เราก็จะตรงนี้เราจะมีเรามีดุดคนงานเนาะเราจะดุดเอ่อตรงนี้อยู่ที่เราคนงานของเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยคนครับ
ครับ
อืม
เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะ สองพันห้าร้อย
อ่า
คน
เอาเหรอ
เอ่อแต่ว่าเราเป้าหมายของเรายอดขายจะต้องจากเหมือนกันเลยครับ
ครับผม
ก็เหมือนว่าจำนวนเส้นเราผลิตจะน้อยลงแต่ว่ามูลค่าทุกเส้นจะเยอะขึ้นเยอะเลยครับ
อ่าพูดง่ายๆก็คือว่าต้นทุนต่อหน่วยนะครับมันจะลดลง ถูกไหมแล้วก็จะมี margin เพิ่มขึ้นต่อหน่วย
ครับ ครับ
margin ต่อหน่วยจะเพิ่มขึ้น ว่ากันอย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับครับครับเอาล่ะเรา
แล้วฝั่งมอเตอร์ไซค์เราก็จัดตัวเครื่องที่ฟิลิปปินส์ที่เวียดนามเราก็จัดตัวเครื่องได้ได้เหมือนกันเลยครับอันนี้ถ้าเราเห็นเราเอ่อ ฟิลิปปินส์ตอนตอนนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะนี่บางบางบางรุ่นนะเราเต็มผลิตอยู่แล้วครับ
ครับครับครับ
เราต้องเราต้องมี back order มาถึงเดือนสี่เดือนห้าแล้วครับ
ครับผมอ่ะนะฮะทีนี้ผมอ่าโอเคเห็นภาพปีนี้จะสามารถที่จะ ดีกว่า ในช่วงของไตรมาสสี่ ใช่ไหมโดยโดยหลักการแล้วอะครับเรามองภาพยังไงครับสำหรับปีนี้รายได้เป็นยังไงกำไรมันจะ ต้องพูดเป็น margin อะว่า margin มันจะเพิ่มขึ้นประมาณไหนอย่างไรเชิญครับ
ครับครับเหมือนเมื่อกี้แจ้งเลยเนาะตอนนี้เราจะกำลังเป็น growth ที่เป็นมูลค่าเลย value growth เลยครับเรามองว่ายอดขายกับเป็นเท่ากับปีปีนี้กับปีปีสองพันยี่สิบสองเนาะเราจะต่างกันไม่เยอะเลยครับแต่ว่าคุณงานเราจะลดลงมาเยอะมากเลยครับ
อ่า
ซึ่งที่จำนวนเส้นผลิตก็จะน้อยลงเลยครับแต่ว่ายอดขายจะตามตาม ตามปีสองพันยี่สิบสองเลยครับ
margin หวังสักเท่าไหร่
แล้วจี พี จีพีจะได้สูงขึ้น
margin หวังสักเท่าไหร่ปีนี้
อะไรครับ
Gross Profit Margin หวังสักเท่าไหร่ฮะ
จริงๆเราก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบสองต่างต่างกันแต่ว่าตอนนี้เหมือนเดือนสี่เอ่อ คิว หนึ่งเรายังใช้เราต้องมีสต็อกของ raw material อยู่แล้ว คิว หนึ่งเราก็ยังใช้ raw mat ที่ค่อนข้างแพงเนาะแต่เทียบกับ คิว สี่ ก็ยังใกล้ๆกันแต่ว่าตั้งแต่ คิว สี่ มาเออตั้งแต่เดือนสี่แล้วโทษทีเดือนสี่ มาแล้วเอ่อ raw mat จะลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับ
ต้นทุนของ raw mat จะลงมา ยี่สิบ
โอเคนะฮะไอ้ที่ถามตรงนี้มากๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดที่เรากำลังกำลังไฮไลท์อยู่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ในเชิงของความแข็งแกร่งของบริษัททราบมาว่าเงินสดเยอะมากเลยผมเข้าไปดูเก้าร้อยหกสิบกว่าล้านเนี่ย คุณทิม
ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้เราก็เราก็จะกล้าเหมือนว่าโอเคเราก็เมื่อก่อนเราจะโดนโควิดเราไม่กล้าออกปันผลเปอร์เซ็นต์ให้ศูนย์แต่ว่าตอนนี้เราก็บอกว่าโอเคเงินสดพอแล้วแล้วเราก็จะที่เอ่อจำนวนเส้นผลิตจะน้อยลงแต่ว่า เอ่อที่เหมือน added value ที่ที่รวมที่ที่ผลิตเราจะเยอะขึ้นเลยครับเงินสดหมุนเราแต่ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น
อ่าทีนี้ทีนี้อ้าวเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ต้นทุนไอ้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยจากเงินสดเนี่ยมันถูกกว่าเงินกู้อยู่แล้วแหละนะฮะทีนี้ผมผมถามคุณทีมอย่างนี้ ปันผลเนี่ยผมดูในในใน ที่แจ้งมาเนี่ยอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านที่ใช้เงินมันเหลือเงินตั้งเยอะแน่คุณทิม
ค่ะ
เอาไปทำอะไรได้บ้าง จะจะมีนโยบายแนวคิดต่างๆที่จะสำหรับผู้ถือหุ้นไหมฮะเอาแบบเท่าที่ตอบได้นะคุณทิมนะเพราะทั้งหมดทั้งมวลต้องเข้าบอร์ดก่อน
เรื่องเอ่อปันผลเนาะ
อ่าปันผลเนี่ยมาสองร้อยห้าสิบล้านจากเก้าร้อยล้านเนี่ยที่เหลือเนี่ย
ปันผล ยังไงปันผลเราต้องเราต้องผ่านเอ
จะเอาไปทำอะไร
จี เอ็ม เราต้องผ่าน เอ จี เอ็ม อยู่แล้วนะครับถ้า เอ จี เอ็ม ผ่านเราก็ผ่านเลยเนาะ
อ่าจ้ะครับ ครับครับโอเคนะฮะเอาเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ละกันเงินเงินสดเหลือก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เดี๋ยวติดตามดูว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะเอาทีนี้พูดถึง
ใช่
นักลงทุนหน่อยนะครับให้นักลงทุนทำความเข้าใจกับเราหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าเก็บรับปันผลสูงดีไหมณขณะนี้ น่า น่าสนใจไหมปันผลสูงอย่างเงี้ย สำหรับบริษัทเราเนี่ย
ครับใช่ผมว่าอันนี้ก็เป็นที่โอกาสดีที่จะมี นักลงทุนใหม่ที่เข้ามาได้เลยเนาะทุกกองถ้าเป็นศูนย์ทุกคนก็ขวางแต่ว่าตรงนี้น่าจะอันนี้เราก็จะใกล้ๆเป็น book value แล้วครับ
อ่า ครับผมอ้าวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณทีมมากนะครับที่วันนี้เสียสละเวลาให้กับเรานะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ